สำนักงานกัลยาณมิตรจังหวัดเลยจัดตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่สามเณรดีศรีเมืองเลย หนึ่งพัน รูปจาก สามสิบ ศูนย์อบรมในจังหวัดเลย มูลนิธิธรรมกายวัดพระธรรมกายร่วมกับโครงการตักบาตรพระ สองล้านรูป เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทุกวัดทั่วไทย มอบข้าวสารอาหารแห้งแก่วัดและหน่วยงานในจังหวัดปัตตานี ศูนย์อบรมทั่วประเทศจัดกิจกรรมในโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ติดตามได้ในข่าว DMC News สุดสัปดาห์
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับดิฉัน สุคนทิพย์ศรีวงศ์ในรายการ DMC News สุดสัปดาห์ รายการข่าวที่รวบรวมข่าวสารงานบุญ ในแวดวงของพระพุทธศาสนา ข่าวกิจกรรมของเยาวชนมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชม และทบทวนบุญกันในเช้าวันอาทิตย์วันนี้ค่ะ โดยในช่วงแรกนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่ภาพกิจกรรมการบรรพชา ห้า โครงการเพื่อฟื้นฟูศีลธรรมโลกที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีค่ะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา นาคธรรมทายาทจาก ห้า โครงการ ซึ่งประกอบด้วยโครงการสามเณรยุวธรรมทายาทรุ่นที่ สี่สิบสอง และโครงการสามเณรมัชฌิมธรรมทายาทรุ่นที่ ยี่สิบ โครงการหน่อแก้วเปรียญธรรมรุ่นที่ สี่ และโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทนานาชาติชาวเมียนมารุ่นที่ หนึ่ง พร้อมด้วยผู้ปกครองได้เดินทางมาร่วมพิธีบรรพชาเป็นสามเณร โดยพิธีในภาคเช้านาคธรรมทายาทแปลแถวเข้าพื้นที่ลานธรรม มหาธรรมกายเจดีย์และประกอบพิธีเวียนประทักษิณและพิธีวันทาเจดีย์จากนั้นภาคสายนาคธรรมทายาทและผู้ปกครองเข้าร่วมพิธีกรรมณห้องแก้วสารพัดนึก ประกอบพิธีขอขมารับผ้าไตรจากผู้ปกครอง พิธีคล้องอังสะ พิธีขอสรณคม ขอศีล ขอนิสัย พร้อมทั้งพิธีถวายบาตรโดยพิธีกรรมในครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระครูมงคลกิจจารักษ์ เจ้าคณะอำเภอคลองหลวงเป็นพระอุปัชฌาย์ทั้งนี้พระอุปัชฌาย์ได้กล่าวให้โอวาทใจความว่า การบวชเณรนี้ทำให้พ่อแม่ได้บุญกุศลไปกับเรา ส่วนเราพอเป็นเณรแล้วให้ตั้งตนอยู่ในศีล อยู่ในธรรม อยู่ในโอวาทของพระอาจารย์และพระพี่เลี้ยง ให้รักษาศีลให้บริสุทธิ์ ประกอบแต่คุณงามความดี ทำบุญกุศลจนติดเป็นนิสัยค่ะ ทางด้านของโครงการ ไอ ดอป ค่ะ ได้จัดพิธีอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทชาวเมียนมารุ่นที่หนึ่งค่ะ สำหรับพิธีอุปสมบทในครั้งนี้จัดขึ้นณอุโบสถวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี โดยทุกรูปที่เข้ามาบวช ส่วนใหญ่เป็นอาสาสมัครช่วยรับบุญจัดงานสามบิ๊กบุญที่เมืองทวายประเทศเมียนมา ซึ่งหลังจากได้มีโอกาสมาช่วยรับบุญก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาที่จะมาบวชที่วัดพระธรรมกายประเทศไทย โดยได้รับความเมตตาจากพระเทพสุวรรณโมลี เจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นพระอุปัชฌาย์ซึ่งพิธีกรรมครั้งนี้สร้างความปลื้มปิติและประทับใจทั้งพระภิกษุผู้บวชและผู้ที่มาร่วมงานบวชในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งค่ะ นอกจากนี้ภายในงานมีผู้แทนของพระภิกษุบวชใหม่ได้ถวายปัจจัยไทยธรรมแด่พระอุปัชฌาย์พร้อมทั้งถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันค่ะ ภายหลังจากเข้าพิธีอุปสมบทแล้วนะคะ ทางโครงการก็ได้จัดพิธีตักบาตรพระภิกษุชาวเมียนมารุ่นที่หนึ่งค่ะ โดยมีสาธุชนทั้งชาวพม่า ชาวมอญ ชาวกะเหรี่ยง และชาวไทย มาร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาโครงการธรรมทายาทนานาชาติได้จัดตักบาตรฉลองพระภิกษุสงฆ์เมียนมารุ่นที่หนึ่ง ณ อุโบสถวัดพระธรรมกาย ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่มีชาวเมียนมามาอุปสมบทเป็นจำนวนมากถึง ยี่สิบสี่ รูป และบรรพชาเป็นสามเณรหนึ่งรูป โดยมีสาธุชนจากประเทศเมียนมา มอญ ไทย และกะเหรี่ยง มาร่วมตักบาตรเป็นจำนวนมากค่ะโดยพระอาจารย์ถาวรถาวโรรองผู้อำนวยการสำนักเผยแผ่เป็นประธานสงฆ์ในโอกาสนี้ผู้แทนพระภิกษุบวชใหม่ได้กล่าวถึงการตัดสินใจมาบวชในครั้งนี้ว่าท่านออกเดินทางมาจากเมืองทวายเพื่อมาบวชที่วัดพระธรรมกาย ส่วนตัวรู้สึกดีใจมาก ทันทีที่มาถึงเมืองไทยก็ได้พบหลวงพี่และญาติโยมชาวไทยมาให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น ดังนั้นจึงกราบขอขอบพระคุณพระเทพยานมหามุนี เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายที่เมตตาให้โอกาสชาวเมียนมาได้มาบวชเป็นพระภิกษุในครั้งนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีก็ได้จัดพิธีตักบาตรฉลองพระภิกษุบวชใหม่ สาม โครงการ ณ สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายค่ะ สาธุชนจำนวนมากได้มาร่วมพิธีตักบาตรฉลองพระภิกษุบวชใหม่ถึง สาม โครงการ ประกอบด้วยโครงการอุปสมบทหมู่ภาคฤดูร้อน โครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย และโครงการยุวพุทธศาสตร์รุ่นที่สาม โดยได้รับความเมตตาจากพระครูปลัดนพดลสิริวังโสเป็นประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวให้โอวาทว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ทรงสรรเสริญการทำทานแบบปาติบุคลิกทาน คือถวายทานแก่พระภิกษุแบบเฉพาะเจาะจง แต่พระองค์ทรงสรรเสริญการทำทานแบบสังฆทานว่าเป็นประมุขของทานทั้งปวง ซึ่งหมายถึงการถวายวัตถุใดๆก็ได้ที่เป็นประโยชน์แก่คณะสงฆ์โดยส่วนรวม เป็นการให้ทานที่ได้ชื่อว่ามีอานิสงส์มาก นอกจากนี้วันนี้ยังเป็นวันสงกรานต์หรือวันปีใหม่ของไทย เราทุกคนก็ได้มาประกอบบุญให้เกิดขึ้นแก่ตนเองและหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ให้ได้บุญไปกับเราด้วย นับว่าเป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง
ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อกับสำนักงานกัลยาณมิตรจังหวัดเลยค่ะ ที่ได้จัดตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่สามเณรดีศรีเมืองเลยจำนวนกว่าพันรูปจาก สามสิบ ศูนย์อบรมในจังหวัดเลยค่ะ
สำนักงานกัลยาณมิตรจังหวัดเลยร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเลย อำเภอเชียงคานและเทศบาลตำบลเชียงคาน ได้จัดพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่สามเณรดีศรีเมืองเลย จำนวนกว่าพันรูปจาก สามสิบ ศูนย์อบรมในจังหวัดเลย ณ ถนน หนึ่งร้อย ปีเชียงคานโดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระภัทรธรรมสุธีเจ้าคณะจังหวัดเลย ฝ่ายธรรมยุทธ์ เจ้าอาวาสวัดศรีสุทธาวาส พระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายเสน่ห์นนทโชติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ซึ่งบรรยากาศในการทำบุญตักบาตรในครั้งนี้มีพุทธศาสนิกชนเดินทางมาร่วมทำบุญตักบาตรกับสามเณรเป็นจำนวนมาก ด้วยความอเลิศเบิกบาน แม้ว่าในพิธีจะมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง แต่ทุกคนก็ยังทำหน้าที่ของชาวพุทธได้อย่างน่าประทับใจ อยู่ตักบาตรกับสามเณรจนครบองค์สุดท้ายค่ะ
ไปติดตามกิจกรรมตักบาตรที่ภาคเหนือกันบ้างค่ะ โดยที่อำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนนะคะ ได้จัดตักบาตรแด่คณะพระภิกษุสงฆ์ หนึ่งพัน รูปเป็นปีที่สามค่ะ เพื่อส่งกำลังใจช่วยเหลือพุทธบุตร สามร้อยยี่สิบสาม วัดในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และน้อมถวายเป็นพุทธบูชาค่ะ
คณะสงฆ์ในอำเภอบ้านโฮ่ง หน่วยงานราชการและเอกชนในอำเภอบ้านโฮ่ง มูลนิธิธรรมกาย สมาคมพุทธศาสตร์ล้านนา และองค์กรภาคีในเครือสหพันธ์รวมใจไทยทั้งชาติ กว่า สามสิบ สมาคม ได้ร่วมกันจัดตักบาตรแด่พระภิกษุสงฆ์ สามเณร หนึ่งพัน รูป เป็นปีที่สาม ณ ถนนลำพูนลี้ อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูนโดยได้รับความเมตตาจากพระครูวิบูลย์เจติยาธร เจ้าคณะอำเภอบ้านโฮ่ง เป็นประธานสงฆ์ ได้รับเกียรติจากนายธนพงษ์ นินยกานนท์ นายอำเภอบ้านโฮ่ง เป็นประธานฝ่ายฆราวาส สำหรับการตักบาตรพระภิกษุสามเณรในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นศาสดาเอกของโลก และยังเป็นการทำบุญอำเภอบ้านโฮ่ง ครบรอบ เก้าสิบเจ็ด ปีและทั้งนี้ข้าวสารอาหารแห้งที่ได้จากการตักบาตรจะนำไปถวายเพื่อช่วยเหลือคณะสงฆ์ในพื้นที่สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ยังคงได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบมากว่า สิบเอ็ด ปีค่ะ ทางด้านของวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายได้ร่วมกับโครงการตักบาตรพระสองล้านรูปเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทุกวัดทั่วไทยนำข้าวสารอาหารแห้งที่ได้จากการตักบาตรในโครงการไปมอบให้กับวัดและหน่วยงานต่างๆในจังหวัดปัตตานีค่ะ มูลนิธิธรรมกายและวัดพระธรรมกายโดยพระเทพยานมหามุนีได้มอบข้าวสารอาหารแห้งในโครงการตักบาตรพระสองล้านรูปเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทุกวัดทั่วไทยเพื่อช่วยเหลือพระภิกษุสามเณรโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบและได้รับผลกระทบอันเนื่องจากเศรษฐกิจชะลอตัวทั้งยังได้มอบให้กับทหารในพื้นที่เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจที่รักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนซึ่งทำพิธีรับมอบณวัดหัวควรธรรมนิคมอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีโดยมีพระอาจารย์จิรศักดิ์คุณสกโกวัดพระธรรมกายเป็นตัวแทนพระเทพยานมหามุนีเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายพร้อมด้วยร้อยเอกพริกชาศรีผู้บังคับกองร้อยทหารราบที่สามศูนย์สองสามผู้แทนผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานียี่สิบเอ็ดเป็นตัวแทนถวายข้าวสารอาหารแห้งในครั้งนี้สำหรับอาหารแห้งที่นำมามอบให้ในครั้งนี้ได้มาจากโครงการตักบาตรพระสองล้านรูปเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทุกวัดทั่วไทยที่แต่ละจังหวัดได้ช่วยกันจัดตักบาตรอย่างตลอดต่อเนื่องค่ะ ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆกิจกรรมงานบุญที่จัดขึ้นอย่างตลอดต่อเนื่องด้วยนะคะช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะในช่วงหน้า DMC News สุดสัปดาห์ยังมีภาพบรรยากาศกิจกรรมของสามเณรในโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับ DMC News สุดสัปดาห์ในช่วงเบรกที่สองนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าของโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยค่ะซึ่งแต่ละศูนย์อบรมในแต่ละจังหวัดก็ได้จัดกิจกรรมเพื่อที่จะฝึกฝนอบรมสามเณรให้เป็นเนื้อนาบุญของญาติโยมแล้วก็เป็นบุคคลที่จะเป็นต้นแบบศีลธรรมของเยาวชนต่อไปซึ่งวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่บรรยากาศของศูนย์อบรมเบญจธรรมดอนเมืองค่ะสามเณรจำนวนเจ็ดสิบรูปได้ออกเดินธุดงค์เพื่อประกาศพระศาสนาแล้วก็ฟื้นฟูวัดร้างให้เป็นวัดรุ่งค่ะ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาสามเณรจากศูนย์อบรมเบญจธรรมเขตดอนเมืองจำนวนประมาณเจ็ดสิบรูปที่บวชในโครงการบรรพชาสามเณรเพื่อฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยสามเณรจากศูนย์อบรมเบญจธรรมเขตดอนเมืองจำนวนประมาณเจ็ดสิบรูปที่บวชในโครงการบรรพชาสามเณรเพื่อฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยได้ออกเดินธุดงค์แชมป์พิทักษ์พุทธศาสตร์สู่วัดหนองแร่อำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรีเพื่อรวมใจกันพัฒนาวัดให้เกิดความสว่างไสวและเป็นเนื้อนาบุญให้กับพุทธศาสนิกชน ทั้งนี้สามเณรที่ออกเดินธุดงค์ต่างก็รู้สึกตื่นเต้นที่ได้แบกกลดสะพายย่ามเดินธุดงค์เป็นครั้งแรกในชีวิตและปลื้มปิติที่เห็นญาติโยมมาโปรยดาวรวยต้อนรับพร้อมกับเปล่งเสียงสาธุการเป็นนิมิตหมายว่าพระพุทธศาสนากำลังรุ่งเรืองขึ้นมาในใจของผู้คนในหมู่บ้านหนองแร่อีกครั้งค่ะ
เช่นเดียวกับสามเณรที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมและศูนย์อบรมเยาวชนชัยนาทนะคะ สามเณรได้ออกเดินธุดงค์เพื่อฟื้นฟูพระพุทธศาสนาค่ะ
สามเณรจากศูนย์ปฏิบัติธรรมและศูนย์อบรมเยาวชนชัยนาทจำนวนกว่า หนึ่งร้อย รูปที่บวชในโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยได้ออกเดินธุดงค์เพื่อฟื้นฟูพระพุทธศาสนาโดยมีจุดเริ่มต้นที่วัดสัพพยาวัฒนารามอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทผ่านแม่น้ำและผ่านชุมชนด้วยความองอาจสง่างามไปยังจุดพักระหว่างทางที่วัดสแกและออกเดินธุดงค์ออกจากจุดพักระหว่างทางไปจนถึงจุดหมายปลายทางณวัดตะกูทั้งนี้การเดินธุดงค์ของสามเณรเป็นการฝึกความอดทนอย่างจริงจังแสดงให้เห็นว่าการเข้ามาบวชเป็นสามเณรนั้นไม่ใช่เพียงแค่โกนศีรษะและห่มผ้าเหลืองแต่สามเณรได้ฝึกฝนอบรมตนเองอย่างเข้มข้นจนเกิดความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองและประชาชนที่ได้พบเห็นต่างก็ปลื้มปิติในตัวสามเณรเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ทางด้านของศูนย์อบรมเยาวชนผาสุกวนิชจังหวัดราชบุรีนะคะได้จัดพิธีทอดผ้าป่าฉลองพระภิกษุสามเณรบวชใหม่ในโครงการอุปสมบทหมู่ภาคฤดูร้อนและโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยค่ะ
โดยพิธีกรรมเริ่มต้นด้วยพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสามเณรในโครงการอุปสมบทหมู่ภาคฤดูร้อนและโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ซึ่งภายในงานมีสาธุชนนำข้าวสารอาหารแห้งมาตักบาตรแด่พระภิกษุสามเณรด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทั่วหน้าค่ะส่วนภาคสายเป็นพิธีบุพเปตพลีพิธีทอดผ้าป่าโดยสามเณรได้ร่วมกันถวายต้นผ้าป่าแด่ประธานสงฆ์และในโอกาสนี้พระครูปลัดทวีพรหมเทโวผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายได้กล่าวให้โอวาทว่าการปลูกฝังธรรมะให้กับเยาวชนตั้งแต่เยาว์วัยนั้นเป็นเรื่องสำคัญเพราะจะเป็นความรู้ติดตัวสามเณรไปทำให้มีเป้าหมายในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องสามเณรทุกรูปเป็นผู้มีบุญได้มาอบรมที่ศูนย์แห่งนี้แล้วมีความสุขให้ตั้งใจศึกษาธรรมะซึมซับคุณธรรมที่ได้เรียนรู้จากพระอาจารย์และนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดหลังจากลาสิกขาไปแล้วค่ะ
ไปติดตามบรรยากาศกันต่อที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะซึ่งได้จัดพิธีตักบาตรฉลองสามเณรบวชใหม่รุ่นสถาปนาศูนย์ปฏิบัติธรรมฉะเชิงเทราค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติธรรมฉะเชิงเทราได้จัดตักบาตรฉลองสามเณรใหม่ รุ่นสถาปนาศูนย์ปฏิบัติธรรมฉะเชิงเทราโดยในครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระมหาด็อกเตอร์สมบัติ อินทปัญโย เป็นประธานสงฆ์นำสามเณรและสาธุชนปฏิบัติธรรม กลั่นกาย วาจา และใจ ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ ก่อนที่จะประกอบพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสามเณรกว่า หนึ่งร้อย รูป โดยมีกัลยาณมิตรพงศธร กัลยาณมิตรทันสนันชัยกิติพร เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ซึ่งภายในงานมีพ่อแม่ผู้ปกครองและสาธุชน ต่างก็ตั้งใจนำข้าวสารอาหารแห้ง มาร่วมตักบาตรแด่สามเณรที่ได้บวชในโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมฉะเชิงเทราแห่งนี้ สร้างความปลื้มปิติให้กับสามเณรและผู้ปกครองเป็นอย่างมากค่ะ
เช่นเดียวกับที่ธุดงคสถานพิษณุโลกค่ะ ได้จัดพิธีตักบาตรสามเณรใหม่ และพิธีทอดพระป่าสามัคคี รวมถึงกิจกรรมเนื่องในวันสงกรานต์ด้วยค่ะ
ธุดงคสถานพิษณุโลกได้จัดตักบาตรแด่สามเณรใหม่ที่บวชในโครงการบรรพชาสามเณรเพื่อฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ซึ่งวันนี้นับว่าเป็นวันที่สามเณรและผู้ปกครองมีความปลาบปลื้มและปีติในบุญกันทั่วหน้า ส่วนภาคสายเป็นพิธีทอดพระป่าสามัคคี โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ยอสุทธจิตโต ท่านประธานสงฆ์ เป็นประธานสงฆ์ ส่วนประธานผ้าป่าได้แก่กัลยาณมิตรวันเพ็ญคำเขียว ได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า พร้อมทั้งน้อมนำผ้าป่าถวายแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายเป็นพิธีสรงน้ำพระพุทธรูปเนื่องในเทศกาลสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ของไทย นอกจากนี้ภายในงานสามเณรยังได้แสดงธรรมและกล่าวถึงความประทับใจที่ได้เข้ามาบวชในครั้งนี้ค่ะ
ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จจังหวัดปราจีนบุรีได้จัดพิธีตักบาตรสามเณรใหม่และกิจกรรมเนื่องในวันสงกรานต์เช่นเดียวกันค่ะ
ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จได้จัดพิธีตักบาตรแด่สามเณรใหม่ที่บวชในโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย พร้อมทั้งส่งน้ำพระประธานเนื่องในวันปีใหม่ โดยได้รับเกียรติจากพลตำรวจโทสวัสดิ์วงแป้น เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ภายในงานได้มีการกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน กล่าวคำถวายคิลานเภสัชและอธิษฐานจิต รวมถึงกล่าวคำถวายสระน้ำ พิธีกล่าวคำถวายกุฏิสงฆ์ และกล่าวคำถวายยานพาหนะ ส่วนภาคบ่ายทุกท่านได้ร่วมกันสรงน้ำพระธรรมกาย เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ สร้างความปลื้มปิติให้กับทุกท่านที่ได้ร่วมกันประกอบพิธีกรรมในครั้งนี้ค่ะ
ทางด้านของวัดเวรุวนารามจังหวัดจันทบุรีได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันสงกรานต์ด้วยการถวายสังฆทานและตักบาตรแด่สามเณรจำนวนกว่า ห้าสิบ รูปค่ะ
เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา ณ วัดเวรุวนาราม อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี ได้จัดกิจกรรมงานบุญถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีพระครูอมรธรรมวัฒน์ เจ้าคณะตำบลบ่อเวรุ เจ้าอาวาสวัดเวรุวนาราม เป็นประธานสงฆ์ ซึ่งภายในงานมีสามเณรในโครงการบรรพชาสามเณร ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยกว่า ห้าสิบ รูป มาเป็นเนื้อนาบุญนอกจากนี้ภายในงานยังมีพิธีสรงน้ำพระ อันเป็นอริยประเพณีสืบทอดกันมายาวนาน นำมาซึ่งความปลื้มปิติแก่ทุกท่านที่มาร่วมงานบุญในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งค่ะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมานะคะ มีสาธุชนเป็นจำนวนมากค่ะ มาร่วมสรงน้ำพระ ณ หอฉันคุณยายอาจารย์ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานีค่ะ ณ หอฉันคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี มีสาธุชนเป็นจำนวนมากพร้อมใจกันมาร่วมสรงน้ำพระ เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ บางท่านมากันเป็นครอบครัว โดยถือเอาโอกาสวันหยุดยาวอย่างนี้ มาทำบุญกันทั้งครอบครัว ซึ่งนอกจากจะได้ร่วมกันสรงน้ำพระเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้ว สาธุชนยังได้ร่วมกันรับบุญพับผ้าไตรจีวรกว่า สามหมื่น ชุด ซึ่งจะนำไปถวายแด่พระสังฆาธิการ ในงานวันคุ้มครองโลก ยี่สิบสอง เมษายนนี้ด้านสาธุชนที่มาช่วยรับบุญต่างก็กล่าวว่ารู้สึกภูมิใจประทับใจที่ได้มีส่วนร่วมในงานบุญใหญ่ครั้งนี้ เพราะการพับผ้าไตรจีวรนั้นจะส่งผลให้เราได้รับแต่ของที่ละเอียดประณีตค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะ เมื่อเทศกาลสงกรานต์ผ่านมาถึงนะคะ ปกติแล้วชาวไทยพุทธก็จะมีประเพณีที่นิยมทำสืบทอดกันมา นั่นก็คือการเข้าวัดทำบุญ รดน้ำขอพรผู้ใหญ่เพื่อความเป็นสิริมงคล และอีกหนึ่งประเพณีอันดีงามที่จะขาดไม่ได้เลยค่ะ นั่นก็คือการสรงน้ำพระ ซึ่งหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าอานิสงส์ของการสรงน้ำพระนั้น เมื่อละโลกไปแล้วได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตเลยทีเดียวค่ะ ติดตามรายละเอียดจากรายงานพิเศษค่ะ
วันที่ สิบสาม เมษายน วันสงกรานต์ หรือวันขึ้นปีใหม่ไทยได้เวียนมาบรรจบอีกครั้งแล้วนะคะ ซึ่งเป็นเทศกาลที่คนไทยทุกคนรอคอย โดยเฉพาะชาวพุทธ เพราะจะได้ร่วมการสืบสานพุทธประเพณีอันดีงามนี้ให้ยืนยาวนานสืบต่อไป ไม่ว่าจะเป็นการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ เข้าวัดทำบุญตักบาตร การขนทรายเข้าวัดก่อเจดีย์ทราย และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการสรงน้ำพระและสรงน้ำพระพุทธรูปซึ่งถือว่าเป็นการทำบุญอีกวิธีหนึ่งที่คนไทยพุทธยึดถือปฏิบัติสืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น
วันนี้ปลื้มใจมากค่ะ ได้มา ทำการสรงน้ำพระที่วัดพระธรรมกายแห่งนี้เนี่ยถือว่าเป็นบุญอย่างยิ่งเลย ในขณะที่สรงน้ำพระเนี่ยจิตเราก็มีกุศลนะคะทำให้เราลึกถึงถึง บุพการีผู้ล่วงลับไปแล้วเนี่ยก็จะได้ส่งบุญถึงท่าน
เรารู้สึกว่าน้ำที่เราได้ หลั่งลงไปนะคะที่องค์พระนั้น ก็เหมือนกันที่ได้เราได้ชะล้างจิตใจของเรานะคะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยสะอาดสดใสนะคะ
รู้สึกอิ่มบุญครับ ได้ทำบุญ ได้สรงน้ำพระเพื่อให้เราเกิดความร่มเย็นขึ้นครับ
การสรงน้ำพระในทางพระพุทธศาสนาจะใช้คำว่าถวายเครื่องเถราภิเษกและถ้าใครตั้งใจสรงน้ำพระด้วยจิตอันเป็นกุศลเลื่อมใสศรัทธา ผลบุญที่จะเกิดขึ้นนั้นนอกจากจะทำให้เราเป็นผู้ที่มีความสดชื่นเย็นกายเย็นใจไม่มีเรื่องขุ่นข้องหมองใจแล้วยังมีอานิสงส์อันไม่มีประมาณที่ทำให้เราได้ไปสู่สวรรค์ชั้นดุสิตเลยทีเดียวค่ะดังเรื่องของพระยาพิชัยยะที่พระพุทธองค์ทรงเทศสอน
การสรงน้ำพระนั้นมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล เรื่องก็มีอยู่ว่า ในครั้งสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ประทับอยู่ที่วัดเชตวันมหาวิหาร ซึ่งพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์อีกห้าร้อยรูป ในสมัยนั้น พระราชาพระนามว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลซึ่งเป็นกษัตริย์แห่งกรุงสาวัตถีแคว้นโกศล ได้เสด็จมาเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เชตวันมหาวิหารได้กระทำการถวายบังคมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ได้ถวายมหาสักการะใหญ่แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้กราบทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าการที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้กระทำการเถราภิเษกแก่พระภิกษุสงฆ์ จะได้อานิสงส์ผลบุญประการใดบ้าง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงธรรมตรัสเฉลยให้กับพระเจ้าปเสนทิโกศลให้ฟังว่า ดูก่อนมหาบพิตร บุคคลใดก็ตามที่ได้บูชาพระรัตนตรัยทั้งสามประการ ด้วยจิตใจอันเลื่อมใส ได้จะได้รับอานิสงส์ใหญ่ในการได้บูชาในครั้งนั้น และการทำเถราภิเษกนี้ได้มีมาตั้งแต่สมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ก่อนๆแล้ว และพระองค์ได้ตรัสเล่าต่อไปว่า ในการสมัยหนึ่ง มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าเมธังกรได้มีพระราชาองค์หนึ่งพระนามว่าพระเจ้าวิชัยยะ ครองราชย์อยู่ในกรุงสารนคร พระองค์ทรงทศพิธราชธรรมทำให้ประชาชนนั้นอยู่เย็นเป็นสุข และในครั้งนั้นได้มีพระมหาเถระรูปหนึ่งชื่อว่า พระอุสามหาเถระ ได้เป็นพระเถระที่มีศีลาจารวัตรงดงาม เป็นพระสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าเมธังกร วันหนึ่งท่านได้เดินทางเข้าไปในเมือง พระเจ้าวิชัยยะได้ทอดพระเนตรเห็นอิริยาบถของพระมหาเถระจึงเกิดความเลื่อมใส ก็ได้ นิมนต์ท่านไปที่พระราชวังของพระองค์ แล้วก็ได้จัดแจงสงเทราภิเษก ด้วยน้ำหอม จากนั้นก็ได้ถวายภัตตาหาร แด่พระมหาเถระ เมื่อพระมหาเถระฉันเสร็จทำภัตกิจเสร็จแล้ว พระเจ้าวิชัยะก็ได้ ตั้งจิตอธิษฐานว่า ด้วยผลบุญอานิสงส์แห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำในครั้งนี้ ขอให้ปวงชนไพร่ฟ้าประชาชนทั้งหลายที่อยู่ในขอบเขตขันธสีมาของข้าพเจ้า ได้ตั้งอยู่ในโอวาทคำสั่งสอนของข้าพเจ้าทุกเมื่อ จากนั้นเมื่อพระองค์ละจากโลกนี้ไปแล้ว ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตพิภพ ได้บังเกิดในวิมานทองสูง ยี่สิบสอง โยชน์ มีนางอัปสรแสนหนึ่งเป็นบริวาร เมื่อ ละจาก สวรรค์ชั้นดุสิตแล้วได้บังเกิดในโลกมนุษย์ ได้เป็นพระราชาพระนามว่าสิริตะ พระองค์ก็ได้สั่งสมบุญญาบารมีเพิ่มพูนยิ่งขึ้น และจากชาตินั้นมา ก็ได้มาเป็นตถาคตในชาติปัจจุบันนี้เอง
จากเรื่องของพระยาพิชัยยานี่เองสอนให้เราได้รู้ว่าประเพณีอันดีงามของชาวพุทธที่สืบทอดต่อกันมาจนถึงปัจจุบันนั้นล้วนมีอานิสงส์ใหญ่แทบทั้งสิ้น อยู่ที่ว่าเราจะรู้หรือไม่รู้เท่านั้น อย่างเช่นประเพณีการสรงน้ำพระ ขอเพียงแค่เรามีจิตเลื่อมใสในพระรัตนตรัยและปฏิบัติบูชาดังนี้ บุญกุศลก็จะพลันบังเกิดขึ้นกับตัวของเราเองเพราะฉะนั้นสงกรานต์ปีนี้อย่าลืมสร้างบุญใหญ่ด้วยการเข้าวัดทำบุญและมาสรงน้ำพระกันนะคะ DMC News รายงาน
ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆกิจกรรมงานบุญที่เกิดขึ้นตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะเหลือเวลาอีกเพียง สาม วันเท่านั้นค่ะ ก็จะถึงวันคุ้มครองโลก วันพุธที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่จะถึงนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งวันที่พี่น้องชาวพุทธทุกคนจะได้มีโอกาสสั่งสมบุญครั้งยิ่งใหญ่ ด้วยการถวายมหาสังฆทาน สามหมื่น วัดแด่คณะสงฆ์จากทั่วประเทศค่ะ รวมทั้งได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี หลวงพ่อธรรมชโยอีกด้วยนะคะ สามวันที่เหลือก็อย่าลืมรักษาใจของเราให้ผ่องใส แล้วก็เตรียมกาย เตรียมวาจา แล้วก็เตรียมใจให้บริสุทธิ์นะคะ เพื่อที่จะรองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในวันนั้น สำหรับวันนี้ DMC News สุดสัปดาห์หมดเวลาลงแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ใหม่นะคะ ในสัปดาห์หน้า วันนี้ดิฉันสุขทิพย์ศรีวงศ์พร้อมด้วยทีมข่าวทุกคนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ